สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผมสวยสุขภาพดีบายบีนะคะ วันนี้บีก็มีสูตรดีสูตรเด็ดมาแชร์เหมือนอีกเช่นเคยค่ะ เป็นสูตรยืดผมตรงถาวรนะคะ เพื่อนจ๋าสูตรนี้ดีมากๆนะคะ จะทำให้ผมของเราเรียบตรงเงางามนะคะ แล้วก็ตอบโจทย์ทุกปัญหาสภาพเส้นผมเหมือนกันนะคะ สาวๆท่านไหนที่มีผมชี้ฟูผมหยาบกระด้างนั้นก็จะกลับมามีสภาพผมที่เรียบตรงนะคะ เพื่อนๆจ๋าหลังจากที่เราทำแล้วเราก็จะได้มีสุขภาพผมที่เงางามแล้วก็เรียบตรงไม่ชี้ฟูอีกต่อไปนะคะเพื่อนจ๋าไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยค่ะ
ส่วนผสมแรกของเราก็จะเป็นไข่ไก่นะคะเพื่อนไข่ไก่ก็อุดมไปด้วยโปรตีนซัลเฟตสังกะสีเหล็กซีลีเนียมฟอสฟอรัสนะคะแล้วก็สารอาหารต่างๆอีกมากมายนะคะช่วยและเขาก็จะช่วยเร่งการเจริญเติบโตให้กับรากผมนะคะทำให้ผมของเราแข็งแรงนะคะเปล่งประกายเงางามแล้วก็ยังจะช่วย เพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่หนังศีรษะแล้วก็รากผมของเราได้เป็นอย่างดีนะคะลดการขาดร่วงนะคะไข่ในการหมักผมนี่คือสุดยอดมากๆเลยค่ะเพื่อนจ๋า เนาะ เราก็จะใส่เข้าไปหนึ่งใบค่ะ ต่อไปก็เพิ่มเป็นน้ำ apple cider หรือว่าน้ำมะนาวแทนได้นะคะเขาก็จะช่วยขจัดความมันขจัดความคันบนหนังศีรษะของเราได้เป็นอย่างดีนะคะแล้วก็บำรุงผมที่ เสียชี้ฟูกลับมามีสุขภาพผมที่ดกดำเงางามนะคะแล้วก็มีสุขภาพผมที่ดีนั่นเองนะคะเพื่อนๆจ๋า แล้วก็จะทำให้ผมของเราตรงนะคะไม่ชี้ฟูอีกต่อไปค่ะ นี่ก็จะเป็นกลีเซอรีนนะคะกลีเซอรีนก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปมีขายค่ะบีซื้อมาขวดใหญ่ก็เลยแบ่งมาใส่ขวดเล็กใช้สะดวกสบายดีค่ะเขาก็จะเพิ่มความยืดหยุ่นให้แก่เส้นผมของเราได้เป็นอย่างดีนะคะแล้วก็ทำให้ผมของเราเงางามนั่นเองนะคะเพื่อนๆจ๋า ใส่ไปประมาณหนึ่ง สอง สามหัวปั๊มนี่ค่ะพอดีค่ะ แล้วก็จะเป็นน้ำมันมะกอกน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นใช้แทนกันได้นะคะเพื่อนเพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่หนังศีรษะของเรานะคะแล้วก็ยังช่วยขจัดสิ่งสกปรกตกค้างตามรูขุมขนหนังศีรษะของเราได้ดีนะคะแล้วก็ปรับสภาพเส้นผมที่แห้งเสียหยาบกระด้างมีสุขภาพดีกลับมานั่นเองนะคะ ต่อไปที่เราขาดไม่ได้เลยก็จะเป็นมาร์คผมนะคะหรือว่าครีมนวดผมตามที่เรามีเลยนะคะถ้าใครไม่มีทั้งมาร์คทั้งครีมนวดผมสามารถใช้โยเกิร์ตแทนได้นะคะเพื่อนจ๋า เนาะ ใส่เข้าไปเลยค่ะตามปริมาณผมของเราเลยนะคะ คนทุกอย่างให้เข้ากันให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ วิธีขั้นตอนในการใช้สูตรนี้ก็ง่ายๆนะคะ เพื่อนให้เราไปล้างทำความสะอาดเส้นผมก่อนนะคะ เพื่อเป็นการเปิดเกล็ดผม เปิดรูขุมขนนะคะ จะทำให้ทรีทเมนต์ของเรานี้ซึมซับเข้าไปในเส้นผมของเราได้ง่ายแล้วก็มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ นี่ หลังจากนั้นก็ให้เราเช็ดผมให้หมาดๆนะคะ ค่อยมาชโลมทรีทเมนต์ของเรานี้ลงไปบนหนังศีรษะแล้วก็ทั่วผมดีเลยนะคะ ต่อไปเราก็จะเก็บผมขึ้นคลุมไว้ด้วยหมวกอาบน้ำอีกทีหนึ่งค่ะ ปล่อยทิ้งไว้อย่างน้อย สามสิบถึงสี่สิบ นาทีค่ะ ครบเวลาแล้วเราก็ไปล้างออกเหมือนเราสระผมปกตินะคะ สูตรยืดผมสูตรนี้ดีมากๆค่ะ ทำให้ผมของเรานุ่มแล้วก็ไม่ชี้ฟูอีกต่อไปนะคะ เพื่อนจ๋า แล้วก็ถ้าใครที่มีหมวกอบไอน้ำเครื่องอบไอน้ำสามารถอบได้ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ เพื่อนจ๋าครบเวลาแล้วเราก็ไปล้างออกเหมือนเราสระผมปกตินะคะ สูตรนี้บีไม่แนะนำให้สระด้วยแชมพูอีกแล้วนะคะ เพื่อนถ้าใครเกรงว่ากลัวจะมีกลิ่นของไข่ก็สามารถสระได้นะคะ แต่บี ไม่แนะนำเลยค่ะเพื่อนเหมือนเราสระครีมมักผมของเราออกไปอะค่ะเนาะ นั่นแหละ แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับบุคคลคนนั้นนะคะ เพื่อนบางท่านเขาอาจจะกลัวมีกลิ่นเหม็นอะไรอย่างนี้ก็สามารถสระได้เช่นกันนะคะเนาะไม่ว่ากันค่ะ สูตรนี้ก็เป็นสูตรง่ายๆอีกสูตรหนึ่งสำหรับในการยืดผมถาวรแบบธรรมชาติแบบ ดี ไอ วาย นะคะ ช่วยได้เยอะเลยค่ะเพื่อน ใครที่มีผมเสียผมจี้ฟูนั้นก็จะกลับมามีสภาพผมที่ดีนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นบีขอแนะนำเพื่อนๆทำอย่างสม่ำเสมอนะคะ จะเห็นผลเร็วมากเลยค่ะ หนึ่งถึงสอง ครั้งก็จะรู้เลยว่าผมที่เราหยาบกระด้างไม่มีน้ำหนักแห้งชี้กรอบนั้น ก็จะค่อยๆเปลี่ยนนะคะ เพื่อนกลับมามีน้ำหนักหรือว่านุ่มขึ้นนะคะ มีความชุ่มชื้นขึ้นนะคะ เพื่อนจ๋าเนาะบีหวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมค่ะ เจอกันคลิปหน้าวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย